มาค่ะ เรามารื้อไดสตาร์ทมอไซค์ตัวนี้กันเลยนะคะรื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะ รื้อออกมาดูเลยค่ะ แล้วก็จะมาเช็คทุ่นนะคะ ลูกค้าบอกว่าหมุนหมุนหยุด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 หมุนหมุนเนาะเจ้าของนะคะ
อันนี้คือถ่านนะครับ
นี่ฐานก็ยังโอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูทุ่นนะ ตัวนี้หัวคอม ใหญ่มาก เนาะ
อืม
โอเค เราก็จะอันดับแรกเลยก็คือเช็คทุ่นนะคะ อ่าเราก็ดูองค์ประกอบประกอบโดยรวมก็โอเคนะคะ แม่ลงแม่เหล็กก็โอเคอยู่
นี่ก็เป็นหลอดเช็คแรมนะครับ เป็นหลอดไฟเช็คแรมนะครับ ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะเนี่ยนะทำแบบนี้นะครับ เอาสายกราวมาพันกับกราวตัวถังนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้พันง่ายก็พันตรงนี้นะครับ อย่าให้สายไฟโผล่มาจิ้มโดนขั้วกลางนะครับ ขั้วบวกนะครับ
เคยมี เอฟ ซี ขอมานะคะ ช่างทองก็
แบบนี้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ก็
อธิบายให้ดูนะ
เช็คได้เลย เช็คลงกาวนะครับ เช็คกาวก่อน นะครับ เช็คกาวก็เป็นนั้นว่าตัวนี้ไม่ไม่ลงกาวนะครับ แล้วก็ สภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ที่ เอฟ ซี ถ่ายรูปมาส่งมาในไลน์นะครับ ส่งมาใน ข้อความนะ ช่างก็ดูแล้วไม่เสียนะครับ แล้วก็ให้คำตอบไปว่า เอฟ ซี ประกอบไม่ถูกนะครับ เพราะว่าอาการก็คือแอกอย่างนี้หยุดนะครับ แอกหยุดนะครับ เวลาไฟเข้าตัวนี้นะ เข้า บี บวกนะ เข้าจึ๊กแล้วมันก็หยุด เข้าจึ๊กแล้วก็หยุดอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวช่างจะมาประกอบให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ทำความสะอาดหน้าสัมผัสก่อนนะครับ ของหัวคอมมิวเตอร์นี่ โอเค ตัวนี้เป็นแบบแนว ตั้งนะครับ ฐานเขาจะตั้งนะครับ ฐานก็ตั้ง ตัวนี้ก็ตั้งนะครับ มันก็จะดีต่อการถอดการใส่นะครับ เขาออกแบบมาดีมากนะ ตัวนี้นะ แต่ว่าปัญหาคือเสียเราต้องทิ้งนะ ตัวนี้ไม่ไม่มีใครมีนะครับ
ไม่มีอะไรเนาะตัวหัวคอมนะคะ
มีแต่พวกอ่าครับทำมาดีนะ
แต่เขาทำมาดีมาก สวยด้วย
มันง่ายตรงที่อย่างนี้นะครับ เราก็แค่วางลงอย่างนี้นะ ไม่
ให้ตอนตอนรื้อเนาะ
อ่า ไม่ต้องไปงัดฐานอะไรยุ่งยากนะ
ประกอบเลยใช่ไหมคะ
กรอบเลยครับ ใส่เข้าไป ฐานก็ ใครกลัวว่ามันจะ ผิดนะครับ ตอนรื้อก็ให้ mark ไว้นะครับเมจิก หรือสีก็ได้นะครับ ง่ายๆก่อนเลย เพราะว่าพวกนี้ถ้าผิดมันจะหมุนผิดด้วยนะ ประกอบผิดมันมีหมุนผิดนะครับ ง่ายว่าถ้าเราสลับบวกลบแล้วมันหมุนกลับข้างได้ เราประกอบผิดมันก็ผิดเหมือนกันนะครับ
ทางที่ดีนะ ใครที่จะรื้อซ่อมนะคะ ก็มาร์กไว้ดีที่สุดนะคะ เวลาซ่อมเสร็จเวลาประกอบเราก็จะได้ไม่พลาด
โอเคนะ
เดี๋ยวช่างมาลองกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะ เอาตัวนี้ใส่ให้เห็นก่อนนะ
อันนี้จะให้เห็นทิศทางการหมุนนะคะ
โอเค
อืม ลองเลยนะคะ
ก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับว่าน่าจะประกอบผิดนะ หรือประกอบอาจ มีปัญหาตรงไหนตรงหนึ่งนะครับ
ก่อนที่ลูกค้าจะส่งซ่อมนะ ช่างได้คุยกันข้อความแล้วแจ้งแล้วนะคะ
อ่าก็แจ้งไปแล้วนะ อ่า
ว่าประมาณนี้เลยแล้วส่งไดมาก็จริงๆนะคะ ก็คือเหมือนที่เราให้ข้อมูลไปเลยเนาะ โอเคลอง มู
อ่าจะได้ไม่ต้องไปซื้อไดลูกใหม่หรือว่ายังไงนะ
อ่า ไดลูกนี้ไม่ได้เสียนะคะ
อ่ะเดี๋ยวจับไว้ดีกว่า
จับ โอ้แรงมาก โอเค
เดี๋ยวจะลองแบตให้ดูหลายๆลูกนะครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยว เอฟ ซี จะ
อ่ะ มาเลยค่ะ ช่างทองก็อาจจะมีวงจรด้วยเนาะ ใช่ไหมคะ
ก็จะมีวงจรอธิบายให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนนะ ให้เห็นแบตก่อนนะลูกนี้นะ
อ่าให้เห็นแบตจะๆเลยนะคะ กับนี่เนาะ แบตลูกนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวถ่ายกว้างๆนะ
นี้นะ
นี่นะคะ จะได้เห็นสายว่า ไฟเนาะ มาจากไหนนะคะ
นี่นะครับ
แหล่งพลังงานมาจากไหนนะคะ มีแค่นี้นะคะ เนาะ คลิปนี้ชัดเจน สาย
เดี๋ยวยกขึ้นดีกว่านะ
ตัวขี้พิวไดเขาแรงมาก ช่างทองยกไว้เลยค่ะ ดูมือนะคะ ดูมือนะคะ ดีแบตเตอรี่ ลูกเดียวนะคะ โอเค
เอานี้ออกก็ได้นะ เดี๋ยวอธิบายหน่อยนะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์สตาร์ทใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้แหล่งจ่ายพลังงานเขามีปัญหานะครับ ตัวนี้นะ อาจจะเป็นไล่ดูที่สวิตช์ on off ตัวไหนก็ได้นะครับ สวิตช์มาเปิดรีเลย์นะครับ แล้วก็ดูที่สายไฟนะครับ มันผิดปกติไหมนะครับ สายไฟ main นะครับ ทั้งสองเส้นนะ ทั้ง E ทั้ง B นะครับ โอเคครับ
โอเค ไดลูกนี้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไดไม่ได้เป็นอะไรนะคะ จุดเสียที่ช่างทองอธิบาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือให้ไปไล่ดูสายไฟนะคะ อย่างที่ช่างทองบอกเลยนะคะ แล้วก็คุยรายละเอียดแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเหมือนต้นคลิปนะคะ ลองดูไล่ดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ดีกว่าซื้อไดลูกใหม่นะคะ โอเค จบงานแบบสวยๆค่ะ คลิปนี้ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาจะได้ความรู้คลิปนี้ไปเยอะมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์เผื่อ เอฟ ซี ท่านที่มีปัญหาเขาจะได้แก้ปัญหาได้แบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะคะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ตัวนี้อาจจะเป็นเบรกหรือเป็นขาตั้งนะครับ ลองไปหาดูนะครับ
เนาะฝั่งนี้นะคะ เนาะ ต้องไปไล่หน้างานนะคะ ต้องไล่ระนะคะ โอเค